หัวหน้านี่มันต้องจัดการปัญหานะ ไม่ใช่สร้างปัญหาถ้าหัวหน้าสร้างปัญหาปุ๊บโอ้โห เจ้านายปวดหัวเพราะฉะนั้นหัวหน้าต้องเก่งจัดการปัญหาให้ได้ บรรดาหัวหัวที่นั่งอยู่ในณห้องนี้ต้องคุยกันเพื่อจัดการปัญหาในเรื่องเดียวกันให้จบให้ได้ เพื่อไม่ให้ปัญหานั้นมันบานมันบวม อย่าเป็นคนสร้างปัญหาเสียเอง และปัญหานะครับพอเกิดมันเกิดซ้ำๆปุ๊บสบายแล้วนะ จัดการปัญหาได้ไหม เวลาลูกค้าถามมาอย่างนี้หรือเวลาลูกค้าเปลี่ยนสินค้าหรือว่าเวลาลูกค้างี่เง่าหรือว่าเวลาลูกค้าที่ไม่พอใจเราเนี่ยเราจัดการได้ไหม ตอบคำถามลูกค้านี่เป๊ะเป๊ะเป๊ะไหมต้องจัดการปัญหาอย่างเป็นระบบไม่มั่วด้วย ไม่มั่วด้วยต้องจัดการปัญหาทุกอย่างให้เป็น เนี่ยไม่ใช่หมายความว่าพอแก้ปัญหาแล้วก็แก้ปัญหาเลยนะครับต้องเอาปัญหานั้นมาเขียน พอเขียนเสร็จปุ๊บเราก็จะได้รู้ทันทีว่าปัญหาเนี่ยมันเคยเกิดขึ้นแล้วแล้วก็ถ่ายทอดไปยังสาขาต่างๆให้รู้ว่าปัญหานี้จะจัดการอย่างไร อันนี้คือการเป็นหนึ่งเดียวครับ เข้าใจไหมครับคิดให้เป็นหนึ่งเดียวกันทั้งองค์กรแล้วเขียนออกมาแล้วเราก็จะรู้ว่าเราจะนำพาองค์กรเนี่ยไปได้อย่างไร